สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นครนายก นะครับนะฮะก็วันนี้มาอยู่กันที่ รีสอร์ท จังเกิลวิวรีสอร์ทนครนายกนะครับนี่ จังเกิลวิวนะครับ เป็นรีสอร์ทของ เพื่อนลูกสาวนะครับ
โอ้โห
เพื่อนลูกสาวคนโตนะครับ
คนโต
ที่ จังเกิลวิวรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทเล็กๆแต่น่ารักมากแล้วก็มี
สระน้ำ
สิ่ง อำนวยความสะดวก ครบครันนะครับ มีทั้งสระน้ำมี ทั้ง ห้องพัก ชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3มีหมดนะครับ
ถ่านยังมีอ่ะ แก๊สยังมีอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในเนาะ ว่า จะ สวยงามไหม ไปดู นี่ฮะ บ้านเลขที่ไอ้191นะครับ
ไม่ใช่911
911ครับเป็น
91/1
บ้านตำรวจนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู
แต่นี่
เข้ามาก็จะเจอ เข้ามาเลยก็จะเจอนี่เลย
สระน้ำเลย
นี่เลยนะฮะ จังเกิลวิวรีสอร์ทก็จะเจอ กับสระน้ำแห่งนี้เลยนะครับ ซึ่ง เล่นได้ สระน้ำใสๆแบบนี้เลย นะครับ
มันก็จะมีไฟออกมา
สบายๆมากๆแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นริมคลองนะฮะนี่ริมคลอง มีโต๊ะให้ นั่งดื่มสังสรรค์กันได้ มีบ้าน2ชั้น มีบ้านหลังใหญ่ นะครับ แล้วก็มีบ้านในหุบไม้ด้วยหุบต้นไม้ด้วย น่ารักน่ารักตามมาตากล้องตามมา ในห้องเนาะตรงนี้นะครับ ร่มรื่นมากนะคือไม่ร้อนนะเย็นสบาย โดดลงน้ำได้นะครับร่มรื่นมาก จะพาไปดู ว่า ห้องเนี่ย มีอะไรบ้างเนาะ พาไปดูด้านนี้นะครับ นี่เป็นบ้าน สองชั้น สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้ไปขึ้นไปเก็บมะม่วงข้างบนได้นะ
กางเต็นท์ข้างบนได้
มีหล่นอยู่ไหมมะม่วงเก็บไปกินได้เลย มีบ้าน มีที่นอนมีแอร์มีห้องน้ำในตัวนะครับราคาย่อมเยานะครับติดต่อมาได้เลย ที่จังเกิลวิวรีสอร์ทนครนายกนะครับผม ตรงนี้เป็นคลองเลยฮะเป็นคลอง ร่มรื่นมากนะครับ มีต้นไม้ ตากล้องมาดู
ปิดลิฟต์นะ
เนี่ยเห็นไหมมีศาลาด้านนอกด้วยนะ เนี่ยมีที่นั่งด้านนอกด้วยเห็นไหม มีที่นั่งด้านนอกมีริมน้ำ ชิวๆนั่งโง่ๆได้เลยนั่งแบบสบายๆมีสไลเดอร์ ลงคลองด้วยนะครับ
ไม่มี
ก็ถ้า ใคร สนใจเนาะ สนใจที่พัก ใกล้กทมนครนายกก็ จังเกิลวิวนะมาเป็นครอบครัวหมู่คณะเหมารีสอร์ทก็ได้นะครับ รู้สึกว่า ผมมาพักที่นี่แล้วก็ประทับใจมากนะครับเป็นรีสอร์ทเล็กๆแต่ว่าก็อบอุ่นมีครบครันสำหรับ family นะครับผม ขอบคุณนะครับ จังเกิลวิวรีสอร์ท ชื่ออะไรนะชื่อคาเฟ่อะไรนะ เฮ้ยสิงโตตัวนี้น่ารักว่ะ สิงโต มา
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เฮ้ย เอ้ยลุงบอยลุงบอยลุงบอย นครนายกอีก
ขึ้นนี่
นี่ขึ้นนี่ อยู่คาเฟ่อีกที่หนึ่งนะครับ
ขึ้นอะไรพ่อมันขึ้นทางนั้นหรือเปล่า
โอ้โห ขับรถขึ้นมาตรงนี้ได้
ยาก
เฮ้ยตรงลานฮอนะ มี ไอ้ ถือว่าสวยมากนะเป็นลาน คาเฟ่ที่ สวย นะครับเป็น คาเฟ่แบบ ภูตะลึง ตะลึงมาก จะมีจุดชมหอคอยเนาะ แล้วก็มีตัวซูโม่ ซูโม่ญี่ปุ่น
ซูโม่ปอก
ซูโม่ อะไรวะ นี่นะครับ นี่นะครับก็คนหลากหลายมาก ในวันนี้นะครับ ภูตะลึงคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ ใหญ่ สวยงามมากนะครับยินดี ต้อนรับ นี่ วันนี้เรา มี แขกรับเชิญ จาก บุคคลท่านหนึ่ง ที่ มี <laughs> นี่ ความรู้ทางด้าน ธรณีวิทยามา ว่าภูตะลึงนี่มีที่มาที่ไปยังไงสวัสดีครับ ท่านศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สวัสดีครับ ที่มาของภูตะลึงคาเฟ่นี่เป็นมายังไงครับ
ใครมันจะไปรู้
ก็
เจ้าของร้านรู้เท่านั้นน่ะ
<laughs> ดู
คือเอาง่าย มันจะต้องมีเงินเท่าไหร่ที่คนเราจะทำร้านกาแฟได้ ร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้นทุนน่าจะประมาณ
นัก
1,000 2,000
ภูตะลึงคาเฟ่นะ
เอ้ยเมื่อ
นี่
ดีกว่า
นักธรณีวิทยาเขาแจ้ง
ดีกว่าฟลอร่าฟลอเลอร์อะไร
อะไรโคล่าไหน
เดิน เดินเข้าไปแล้วก็เดิน คือเราไปยืนต่อซื้อกาแฟใช่ไหมมันเป็นเหมือนร้านอย่างเงี้ย
หุย
เราไปยืนต่อ
หุยนี่มานั่งนี้อยากสัมผัสอ่ะ มันเป็นต้นไม้ใหญ่ ชิงช้าแบบใหญ่มาก
ชิงช้าสวรรค์
หุยทาม คือแบบ มันมีแผ่นไม้ใหญ่ขนาดนี้ได้ไงเอามาทำเป็น สุดยอดนะนี่คือแบบว่า ชิงช้า ที่นั่งที่แบบ
เฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยฮะ
ใหญ่มากนะฮะนี่โอ้ยเป็นบุญตูดนะครับได้นั่งนะฮะ นั่งได้ใช่ไหม สวยงามฮะ นี่อุ๊ยโอ้โห แซ่บหลายบ่ ไปก่อนนะทุกคน ก็ เป็นทริปด่วนนะฮะทริป1วัน1คืน ที่ แสนอบอุ่นนะฮะ เจอกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับแล้วก็ลากันไปที่คาเฟ่ภูตะลึงเลยแล้วกันนะครับ ในบรรยากาศสวยๆแบบนี้ เจอกันใหม่ นะครับ นี่ ลาไปก่อนครับสวัสดีบ๊ายบาย
มาตะโกนอยู่
มองบนฟ้า โอ้โห จะมองทำไม
ลุง ลุงอูหิวหรือเปล่า
แวะพาแกกินก่อนแล้วกันผมอาจจะ พุ่มถึงบ้านเลยเพราะมีเคลียร์งานนิดหน่อย
แว่นใครอ่ะ
<laughs>